ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยครับ ช้าง GENZ Golf Tour นะครับ เป็นปีที่เราโตขึ้นเยอะมากนะครับ โตขึ้นตั้งแต่ในเรื่องของการจัดที่เราขยับไปจัดในสถานที่ต่างๆมากขึ้น มีสนามใหม่ เช่นสนามพาโนรามาในเครือของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับ แล้วก็สนามอื่นๆอีกมากมายที่อาจจะยังไม่ได้กล่าวนามนะครับ ก็มีการทำเรื่องนี้ไปที่บอกโตเรื่องที่หนึ่ง โตเรื่องที่สองนะ การจัดเองเนี่ย เรามีการจัด วาก้า หรือว่า World Amateur Golf Ranking นะฮะ ที่จะให้น้องๆเนี่ยไปยื่น Scholarship หรือทุนการศึกษาในต่างประเทศให้ ปกติปีที่แล้วเดี๋ยวมีสองรายการ ปีนี้สามรายการนะฮะ ก็คือเพิ่มขึ้นมา เอาเป็นว่าเพิ่มก็การเป็นการเพิ่มโอกาสการเก็บคะแนนให้น้องๆอ่ะได้เข้าถึงทุนการศึกษาได้มากขึ้นอ่ะ โตเรื่องที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของ relationship หรือว่าความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ปกครองกับนักกีฬา ผู้ปกครองกันเอง นักกีฬากันเองนะฮะ ทัวร์เราก็เป็นทัวร์ที่อยากจะทำให้ตรงเนี้ยมันดีขึ้น ทีนี้พอมาเล่าเล่าทั้งหมดเนี่ยว่ามันโตมาแล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างเนี่ยนะ คือเรามีไปต่างประเทศ สาม ประเทศเลยนะฮะ สิงคโปร์ แล้วก็มีเรามีไปอังกฤษมาด้วยนะ ปีนี้ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นญี่ปุ่นครับ อันสุดท้ายที่จะลืมไม่ได้ฮะ อันนี้สนุกเสมอมาแล้วก็ดีเยี่ยมตลอดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือการทำ Gen Golf Camp ร่วมกับ Golfing Ground นะครับ ก็เป็นมิติใหม่ของการเข้าแคมป์ที่คือมีความสนุกสนาน Reality มากขึ้น ก็คือทำเป็น GENZ Rider Camp นะครับ GENZ Rider Camp เนี่ยมันต่างไง คือปกติน้องๆเข้ามาก็ในแคมป์ก็จะเป็นเดี่ยวๆแต่ละคนเนาะ อันเนี้ยเป็นทีมทำให้สนิทขึ้นด้วย แล้วก็มีคนช่วยกันเรียนมากขึ้นนะ ปีหน้าเนี่ยคือมันมันแทบจะเหมือนกันทุกปีอะเอาง่ายๆคือเราจะทำสังคมให้ดีขึ้น เราจะจัดให้ดีขึ้น เด็กเราจะเก่งขึ้น เด็กเราจะมีความสุขขึ้น อยู่กับเจนยังไงต้องสนุก นี่ก็คือ สองพันยี่สิบสี่ ที่คุณจะเจอกันครับ